โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะนี่ก็มาอยู่ในชุดที่หล่อเท่ครับผมนะดูเท่มีสไตล์ไปไง
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are.
ดูตาไว้ครับผมนี่โอ้โหหล่อชิบหายวันนี้เราก็จะมาสุ่มห้องร้องเพลงครับผมนะก็คือก็คือเราไม่ทำนานนะไม่รู้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมก็คือสุ่มห้องร้องเพลงแกล้งร้องเพี้ยนนะครับผมก็คือพี่เนมไม่ได้ทำนานนะครับผมแต่ก่อนคือทำแกล้งร้องเพี้ยนนี่คนดูเยอะมากเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่ก็ตามชื่อคลิปเลยละกันครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปสุ่มห้องร้องเพลงกันเลยดีกว่าครับผมนะตอนนี้พี่เนมไม่อยู่อ่าสุ่มห้องร้องเพลงคือมีสามแบบนะครับผมก็คือสุ่มห้องร้องเพลงแบบปกติอันนึงครับผมก็คือสุ่มห้องทั่วไปนะครับผมคือบอกฝันดีอะไรแบบนี้ครับผมห้องร้องเพลงอันที่สองก็คือสุ่มห้องร้องเพลงแกล้งร้องเพี้ยนนะครับผมนะสุ่มห้องอันที่สามก็คือสุ่มห้องร้องเพลงขอวาร์ปสาวนะครับผมเพราะว่าอันซ้ายยากที่สุดนะครับผมจะหาแบบ สาวแบบแจ่มๆมาให้ได้นี่ก็ยากนะอ่ะไปเราไปลุยกันดีกว่าครับผมนะขอคนละหนึ่งไลค์ได้เปล่าครับผมนะเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go
โอเคครับผมวันนี้พี่เนมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire จะมาแนะนำนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ สิบแปด เพชรนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเข้ามาหน้าเว็บนี้ก่อนเลยครับผมเว็บ in game นะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับผมให้กดไปที่สมัครสมาชิกนะครับผมนะก็ล็อกอินด้วย Facebook เลยนะครับผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นให้เรามาหน้าหลักนะครับผมนะแล้วก็กดไปที่สุ่มของรางวัลนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับผมเราก็ต้องเติมเครดิตเข้าไปก่อนนะครับผมนะเติมเครดิตตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็เลือกเติม True Wallet นะครับผมอันนี้เลย แต่พี่เนมเติมเครดิตเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยดีกว่า เราก็กดเลือกไปที่สุ่มของรางวัลเลยครับผมแล้วก็เลือกที่สุ่มของ rare นะฮะ นี่ครับผมนะมีท่าปักธงด้วย เดี๋ยวเราต้องมาลองดูหน่อยแล้วว่าสุ่มหนึ่งครั้งเสียสิบเครดิตนะครับผมนะเราจะมาลองดูว่าดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับทุกคนโอ้โหครั้งแรกไม่ได้หรือว่าเราไม่มีดวงวะโอเคครับผมไม่เป็นไรเราจะสุ่มต่อไปนะผมนะ สิบเครดิตก็คือสิบบาทนะครับทุกคน ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรครับผมนะเดี๋ยวพี่เนมจะลองสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมได้ได้มาอีก สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรนะครับผมทุกคน แต่ว่าเราจะได้เป็นบัตร Garena มาแทนนะครับผมนี่ครับผมรหัสบัตร Garena ครับผมให้เราคัดลอกแล้วผมนะแล้วก็ไปวางในเว็บเติมเกมได้เลยนะครับผมอันดับแรกให้เราคัดลอก ยู ไอ ดี ของเรามานะครับนี่หลังจากนั้นให้ผมมาให้เข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมนะครับผมนะแล้วเราก็ใส่ ยู ไอ ดี ที่เราคัดลอกไว้เมื่อกี้นะผมก็คือ ยู ไอ ดี ของเราเองนะครับผมแล้วเราก็เอาเลขบัตร Garena ครับผมมากรอกตรงนี้เลยนี่ครับผมเข้าแล้วครับผม สามพัน เพชรนะครับผมนะยังเหลืออีกหนึ่งบัตรนะครับผมของพี่เนมนะครับทุกคนอ่าครับผมแล้วกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเช็คในรหัสเลยดีกว่าครับผมนี่ครับผมเพชรเราก็เข้ามาที่เรียบร้อยโอ้โหเลขสวยมากผมสามแปดแปดแปดนะผมเพชรก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะเดี๋ยวจะเอาลิงก์เว็บไว้ให้ด้านล่างนะครับผมนะใครอยากลองสุ่มก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม
แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด ฮัลโหลครับ
เราเราไม่เคิร์มกับเสียงนายเลย
อ๋อขอโทษได้ปะล่ะ
เปลี่ยนเสียงทันที
อ๋อขอโทษได้ปะล่ะ
โอเคโอเค
อะไรเนี่ยแฟนกันเหรอ
เปล่าเปล่า
ไม่ต้องแฟนกันแล้วแหละเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย
เขามาดันแรงฮัลโหล
อ๋อมาดันแดง
เนี่ยคน เสื้อเพนกวินนะแฟนเขามาเล่นรหัสแฟนเขา
อ๋อเหรอ
เข้าใจ
แล้วเธอไม่มีแฟนเหรอ
เหมือนมี
เอ้าไม่มีเหรอเฮ้ยไม่มีเหมือนกัน
ใครถามว่าพี่
เอาบอกบอกไม่ได้เหรอ <laughs> แล้วนายจะขำทำไมล่ะ
คนเพนกวินมาข
เออคือคือเราเราเอาเอาเอาจริงๆนะเราคือแบบเราเคยหาแฟนใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยคือเราแบบเราเราจีบสาวอะแต่ว่าไม่ติดอะเป็นเพราะอะไรไม่รู้อะเนี่ยคือเราจีบใช่ป่ะเราเราบอกว่าเห็นพี่คนนั้นเขาร้องเพลงจีบสาวแล้วแบบเดี๋ยวเติบติดแล้วร้องบ้างเพื่อไม่ติดอะมันเพราะอะไรเราก็อยากจะรู้เหมือนกันลองลองฟังดูป่ะลองฟังดูได้ป่ะ
ำได้ได้ได้
เธอเธอก็ยังไม่มีแฟนใช่ไหมงั้นเราเดี๋ยวเราจะจีบเธอแล้วกันนะ
โอเคโอเค ร้องร้องมา
โอเค <coughs>
ตั้งใจฟังแล้ว กีตาร์ก็มาว่ะ
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้ฉันรักเธอเท ให้ ทั้งหัวใจ
เพลงอะไรอะ
ฉันพูดได้เพียง ว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมด ทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
มีอีกเพลงไหมอะ
อุ๊ยอยากฟังต่อเหรอ
ร้องใหม่อะ
อยากฟังต่อเหรอครับ
ผมให้เก้าเต็มสิบเลยพี่
คือแบบเล่นกีตาร์เก่งมาก
อุ๊ยนายนายเชียร์ให้เราคบกับคนนี้เปล่า
<laughs> ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไปละ
อุ๊ยนายไม่รู้ได้ไงโอ้โอ้นายต้องเชียร์ดิงั้นอีกเพลงหนึ่งเธอตอบโอเคเปล่า
เร็วเกิน
เอาให้เธอตอบไงแบบว่าแบบจะคุยกับเราอะไรเงี้ยได้เปล่าอะไรประมาณเนี้ยได้ไหม
ไม่รู้
เอางั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฟังอีกเพลงหนึ่งโอเคเปล่า
โอเค
<coughs> ใจคนเศร้ามองมีแกเข้ามาก็ยิ้มได้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ
ชื่ออะไรนะ ฮัลโหลเธอชื่ออะไรอ่ะ
เออมีคนพิมพ์บอกให้แล้ว
อ๋อเหรอไหนไหนไหนเมื่อกี้ไม่รู้เราไม่ได้ดูอ่ะชื่อส้มอ๋อ โอเคอะ <coughs> ใจคนเศร้ามองมีส้มเข้ามาก็ยิ้มได้ เมื่อก่อนอะไรก็ร้องไห้ เขาก็สัญญาไม่ทิ้งแกแน่นอนถ้าเกิดว่าเราได้เจอจะกอดให้แน่นพอและแค่ต้องยิ้มมากแกต้องยิ้มกว้างอย่าอ่อนแอที่รักพยังมีเขาคอยเคียงข้างขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พาให้พบกันบอกกับตัวเองเสมอคนนี้คือรักจัง
จีดฝึกฝึกกี่เดือนวะเนี่ย
ก็ถ้าเกิดฝึกทั่วไปก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนแต่ถ้าเกิดฝึกเพื่อเธอก็แค่สามวันอะ
อุ๊ยขั้นใหม่มาแล้วพี่ราม
อุ้ยเธอเธอเธอเมินเราอะ เธอเมินเราอะโอ้ my god โอ้ดูดิเราแบบมาจีบเธอแต่เธอทำอย่างนี้กับเราได้ยังไงอะ
กำลัง กำลังจะพูดเลย
ไม่ได้ไม่ได้เธอตอบมาเลยเธอคบกับเราเปล่า เธอจะขำเธอตอบก่อนทีเธอให้ขำ
ไม่รู้
อ้าวนี่เป็นเธอเป็นน้องลุงป้อมเหรอฮะไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลยเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ไงนายก็เกี่ยว
ไม่ใช่ลุงตู่ครับผมไม่เกี่ยว
<laughs> โอเคงั้นเราไม่กวนแล้วถ้าเกิดเธอไม่ตอบอ่ะ <laughs> ไปแล้วครับ แล้วบ๊ายบายครับฝันดีครับทุกคนอ่ะเราไม่บอกฝันดีกลับเหรอเฮ้ย
อ๋อฝันดีครับฝันดี
เออ
เออฝัน ฝันดีแบบนี้
เหี้ย เจ็ดสองสองสี่สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
วิเสียงหล่อมากเลยอ่ะชอบผู้ชายเสียงหล่ออ่ะ
ครับ ไปเจอเรามา
วิสเปคเลย แบบผู้ชายพูดแล้วแบบหายใจใส่ไมค์ชอบ เฮ้ยน่ะทำไมมันต้องแบบเออ
เขินครับอืม
อุ้ยใช่เหรอเขินเราเหรออุ้ยนาย
ครับ
เรามีอะไรจะบอกนายอ่ะ
ว่าอะไรครับ
คือแบบนายเขินเราจริงเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
ฮัลโหลนายได้ยินเราเปล่า
ได้ยินครับ
เรามีอะไรจะบอกนายอ่ะ
ครับว่าอะไรครับ
พร้อมจะฟังยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ฉันพูดได้เพียง ว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญ ที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมด ทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง เพื่ออยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาเธอ
เออร้องเพลงเพราะเกิน
อยากให้ไปร้องเพลงให้ฟังก่อนนอนไหมครับ
ได้หมดครับ
อุ๊ยชื่ออะไรหรอ
ชื่อชานมครับ
อุ๊ย อยากกินชานมจังเลยชานมมีเฟซป่ะครับ
อ่ามีครับ
อุ๊ยขอส่องได้เปล่า
ได้ครับ
กิติศักดิ์
พิมพ์ไปแล้วครับ
เกียรติศักดิ์เหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเขาพิมพ์เอ้ยเดี๋ยวเราพิมพ์ก่อนนะ รูปผู้ชายใส่แมสใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ๊ยน่ารักอ่ะแต่ว่ามันดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปนอนแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
รักชานมนะครับ
เออ
ชานม
ครับ
ชานมรักเขาเอ้ยชานมรักเราเปล่า
อ่ารักครับ
บ๊ายบายครับฝันดีนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
อ่ะ <laughs> โอ้ยเสียวดากเลยว่ะ